สวัสดีครับอ่าวันนี้ เรามาดูเครื่องฉีดน้ำนะครับ ของโปโลรุ่น Fighter หนึ่งสี่ห้า ไอ นะครับที่มีแรงดัน หนึ่งร้อย สี่สิบห้า บาร์นะครับโอเควันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง หัวฉีดนะครับมีสามสี ใช้งานยังไงบ้างนะครับเริ่มจากหัวสีแดง สีแดงก็คือจะเป็น อ่าเราเรียกกันว่าศูนย์องศาหรือเส้นตรง นะครับอันนี้ใช้งานสำหรับทำความสะอาดร่องพื้น นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับนี่คือ ยี่สิบห้า องศา นะครับไว้ทำความสะอาดพื้น ใน ระดับหน้ากว้างนะครับ ยี่สิบห้า องศา ส่วนตัวสุดท้ายสีดำ สี่สิบห้า องศาตัวนี้ ผมคิดว่าหลายๆท่านคงไม่ค่อยทราบไว้ทำอะไร ตัวนี้ไว้สำหรับดูดแชมพูนะครับผมหรือดูดโฟม นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งาน เริ่มจากต่อน้ำนะฮะ โอเค เริ่มจาก ศูนย์องศาก่อนเลย ไปครับ นะครับดันเข้านะครับ copper นะครับดันเข้าโอเค เรามา test ครับเปิดเครื่อง ดูการทำงานครับ อันนี้ ศูนย์องศา นะครับ ต่อไป ยี่สิบห้าองศาใส่เหมือนเดิมนะฮะล็อก เห็นไหมฮะยี่สิบห้าองศานะครับไปล้างพื้น ทั่วไป วันนี้จะใช้กันบ่อยที่สุด สุดท้ายครับตัวนี้ นะครับไปดูดน้ำยา นะครับล็อกตัวนี้แรงดันจะต่ำสุดนะอย่าลืมว่าการดูดน้ำยาต้องใช้แรงดันต่ำสุดนะฮะ เห็นไหมฮะบางท่านคิดว่าเอ๊ะทำไมหัวตัวนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับแรงดันต่ำ นะครับไว้ดูดน้ำยาน้ำยาอยู่ด้านหลัง นะครับอ่าตามมาดูฮะ ด้านนี้ นะครับผสมน้ำยาแชมพูนะครับ แล้วเราก็ใช้ หัวฉีด สีดำ ด้านนั้นนะครับโอเควันนี้นะครับก็มาให้ดูนะครับการใช้งานของหัวฉีดคร่าวๆก่อนนะครับต่อไปนะครับวันหน้าอาจจะมีอย่างอื่นมาแนะนำนะครับโอเคครับแค่นี้ครับ